Car สองห้าศูนย์ สารพันข่าวสารเรื่องรถ Nissan Kicks รุ่นปรับปรุงใหม่เผยราคาในอินเดีย ก่อนเข้าสู่เนื้อหาอย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่อง Car สองห้าศูนย์ ด้วยนะครับ Nissan Kicks ในอินเดียรุ่นปรับปรุงคนละโฉมกับบ้านเรา ไทยเป็น e-power ออกแบบใหม่แต่คอนโซลหน้าคล้ายๆกันโฉมปรับปรุงอินเดียมาพร้อมขุมพลังเบนซินเทอร์โบ หนึ่งจุดสาม ลิตร ให้กำลัง หนึ่งร้อยห้าสิบหก แรงม้า ราคา Nissan Kicks ในอินเดียเริ่มต้นที่ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ รูปีอินเดียจนถึงราคา หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ รูปี ซึ่งเจ้าตัว Nissan Kicks ที่เปิดตัวในอินเดียเนี่ยจับจองได้ตั้งแต่ ยี่สิบ พฤษภาที่ผ่านมาพร้อม สอง บล็อกเครื่องยนต์ คือเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยหก แรงม้า ห้าพันหกร้อย รอบต่อนาที แรงบิด หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นิวตันเมตรที่ สี่พัน รอบต่อนาที เกียร์ธรรมดา ห้า จังหวะ อัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ สิบสี่จุดหนึ่ง กิโลเมตรต่อลิตร สอง เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ หนึ่งจุดสาม ลิตร หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ ซีซี สี่ สูบ ให้กำลัง หนึ่งร้อยห้าสิบหก แรงม้า แรงบิด สองร้อยห้าสิบสี่ นิวตันเมตร เกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีด M Mode สิ้นเปลืองอยู่ที่ สิบหกจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตร ส่วนอุปกรณ์ปรับปรุงนิดเดียว เช่นกุญแจแบบ Smart Key Entry สตาร์ทเครื่องแบบรีโมท ปุ่ม Push Start ระดับเครื่องยนต์อัตโนมัติ Idling Stop กล้องรอบคันตัวถังสีน้ำเงิน ระบบความปลอดภัย วี ดี ซี ระบบควบคุมเสถียรภาพทรงตัว เอส เอช เอ ระบบช่วยออกแบบทางลาดชัน Cruise Control ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ระบบ ไอ เอส เอส ระบบดับเครื่องยนต์อัตโนมัติ Let the Dark Fear ระบบไฟหน้าอัตโนมัติ และไฟตัดหมอกเข้าโค้ง ถุงลมนิรภัยคู่หน้าเบาะด้านหลัง ระบบเบรก เอ บี เอส บวก อี บี ดี ระบบปัดน้ำฝนอัตโนมัติ ซึ่งที่เล่าทั้งหมดมานี้เป็น Nissan Kicks ในเวอร์ชั่นอินเดีย ส่วนไทยนั้นจะได้อะไรบ้างต้องติดตามกันต่อไป ซึ่งทุกคนสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์แฟนเพจ และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Car สองห้าศูนย์ และกดแชร์ออกไปให้โลกได้รู้ว่า Car สองห้าศูนย์ สารพันข่าวสารเรื่องรถ